สวัสดีแล้วก็สบายดียามเช้าๆ พี่น้องมาทุกคนเด้อ หรือว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาว พี่น้องฝั่งไทย พี่น้องที่ต่างประเทศ ที่ติดตามรับชมช่องของแม่ตาน้อยก็ขอทักทายสบายดีเนาะ มื้อนี้แม่ตาน้อยก็สิได้ไปหากินหาอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย คือว่าแล้วเนาะ คันถ้าบ่ได้ไปหากินหาอยู่ก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย ก็ต้องไปหาคู่มื้อคู่เว็นนี่ละ ไปหากินก็บ่ได้ไปผู้เดียวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ ไปกับบ่าวคำสองคนนะ คิดว่าจะไปหาซ่อนเบิ่งลูกเขตพี่น้องเอ้ย จักสิมีหรือบ่ เพราะว่าซ่อนรอบก่อนนะกะยังบ่ทันเยอะนะ แม่ตาน้อยกะสิได้ไปซ่อนเบิ่งอีก จักมันเยอะหรือบ่เยอะก็ไปเบิ่งนำเดียวพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ซ่อนลูกเขตอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย เห็นพี่เลิกก็เอาไปหมด ถือว่าแนวกินนะนะ แม่ตาน้อยก็บ่ว่าหลายใจห้างเนาะ เดี๋ยวแม่ตาน้อยก็สิได้ไปหาเบิ่ง ก่อนสิไปซ่อนลูกเขตกะหาเลาะเบิ่งเห็ดตาบก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อวานนี้นะ ข้อยเห็นแม่น้องกิ๊บภายในอยู่นะ ข้อยก็เลยเยอะอันเลาะเบิ่งเห็ดตาบนะ ก็สิได้ไปหาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ก่อนสิไปก็ขอขอบคุณพี่น้องฝั่งไทย ขอบใจพี่น้องฝั่งลาวเนาะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ตาน้อยตลอดมานะ บ่าวภูผากับตาน้อยกะอยู่นำนะบ่าวคือเก่าพี่น้องเอ้ย อยู่แต่เฮินผู้บ่ได้เอามานำนะ เพราะว่าแดดมันฮ้อนนะ ก็เลยบ่ได้เอามานำ ก็บ่ว่าหลายใหญ่ห้างพี่น้องก็ไปหาเบิ่งเห็ดตาบนะแม่ตาน้อยปะ หาเลาะเบิ่งเห็ดตาบก่อนยังไปซ่อนลูกเขตก็ได้พี่น้องเอ้ย ก่อนสิไปก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ตาน้อยตลอดมาเนาะ ผู้เลิศที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ตาน้อยนี่เด้อ พอเป็นกำลังใจกันให้คลิปต่อไปนะ ค่อยย่างมานี่ก็เห็นหน่อไม้สองอันพี่น้องเอ้ย เบิ่งเดี๋ยวค่อยจะได้หักเอาก่อน จะอ่อนมันพี่น้อง หน่อไม้ไผ่ไหม้นะ เขาจูดอัน โชนจูดไห้เขาละไผ่ไหม้มานี่พี่น้องเอ้ย ไผ่เริ่มมันเลยออกนะ อ่อนได้พี่น้องเอ้ย นี่หักอัน ตัวเพิ่งนี้มาหาเนาะ โดกงามๆ แหนงงามๆ ทั้งหมดนี่นะ แม่ตาน้อยกะย่างเลาะมาหาเห็ดตาบฮอดนี่พี่น้องเอ้ย เห็ดตาบก็บ่เห็นจักดอกพี่น้อง เห็นแต่หน่อไม้บงนะนี่พี่น้อง ฟ้าตัวงามพี่น้อง ค่อยก็สิได้เอาเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้เนี่ย เอามาต้มเขาบาดตาน้อยเพิ่น เอาเฮ้ยบ่ข้ามตัดเอา มีอยู่บ่พานะ เอามีดตัดเอาพี่น้องเอ้ย เสมก็บ่ได้ถือมาพี่น้องเอ้ย ถือเสมมาแค่ละบ่เนาะ เสมบ่ได้ถือมานะ ต้นไม้ก็งามอันนี้นะ เขาบ่ได้หาเนาะ ก็เลยออกนะ เอามือต้มพี่น้องเอ้ย มาเห็ดตาบบ่เห็นเห็ดตาบ เห็นหน่อไม้ก็หักเอาหน่อไม้นี่แหละพี่น้องเอ้ย เอามาต้มนะ หน่อไม้บง เห็นพี่เลิกเก็บไปหมดพี่น้องเอ้ย ว่าแต่แนวกินนะ แม่ตาน้อยเก็บไปหมดแล้วได ตก ฝนตกจะมันงามเนาะ เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยหน่อไม้นะป้าตะกอนี่แห้งลายพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินก็หาหน่อไม้น่ะง่ายเนี่ยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนตกลงแล้วก็มันก็ออกหน่อไม้เนาะ หาเนี่ยอื่นก็หายากพี่น้องเอ้ย นี่บ่มีแนวกินแท้ๆค่อยก็ได้แกงหน่อไม้คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ แกงยำเลยก็แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ยหน่อไม้นะบ่มียำบ่แซ่บ แกงยำเลยก็แซ่บคือเก่า มันงามตึกมันพี่น้องเอ้ย อ่อนแท้ใดนี่นะ ไม้ไผ่เลิมมันอ่อนแล้วเนาะ นี่ตัวนี้ยาวเลย ตัวเอาคักเอาแหน่นี่เนาะ ขอที่ได้ฮักเอามืดนี่แหละ เพื่อก็มีมาแม่แต่น้อยมานผู้เดียวพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถือเชมมาถือเชมมาจะคักแล้วนี่ ช้ำเอาช้ำเอาอาหาเบิ่งโกนี่ก็ลายอีพี่น้องเอ้ยโกนี่ก็นี่อยู่ลุ่มก็มี อยู่เทิงพวกก็มีพี่น้องเอ้ย ตัวลายแท้ลายวาผู้ ที่ขยะอยู่หักเอาก่อนพี่น้องเอ้ย จะอ่อนมันงามเอ้าพี่น้องเอ้ย อันไปช่อนลูกเขตย่านมาได้ลูกเขตแน่นะ เอาหน่อไม้แค่แน่มือแกงกินหน่อไม้ก็ ก็เลิกก็พอแล้วพี่น้องเอาหน่อไม้นี่ก็ลายอีดีนะ ตัวนี้ยังกระติกออกไก่แม่พี่น้องเอ้ยพี่ ออกไก่อีหลีเนาะ ไก่แท้ไก่ว้านี่ หักออกก่อน จะอ่อนมันงามฮะ นะพี่น้องหน่อไม้นะ ตัวลายคักลายเนลายแท้ลายวาพี่น้องเอ้ย แม้แต่น้อยได้เกาะลงมาเมื่อกี้นี่นะตอนเกาะก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง มีแต่แนงงามงาม แม่กระชะไผ่เหลือมันยังว่างามเนาะ นะนี่พี่น้องแต่ก้าวแม้แต่น้อยก็ว่าบ่เยอะเอาแล้วพี่น้องเอ้ยอดไม่ได้ลายอีนี่นะงามมันรู้ไหมนะ ทางอ่อนพร้อม อดไม่ได้ก็เลยเอานะ ได้หลายแล้วได้พี่น้องเอ้ย ไผ่ไหม้ก่อนนะแม่กระชะพี่น้องเอ้ย ตัวยอดนะโบบ เบ้มาโบบพี่น้องอ้อแท้อ้อว้าอ้ออลีอลอ ถ้าโง่ควายไปกินนะช่ำจะกินยอดมันนะ นะชอบอนามัยอีกก่อนพี่น้องเอ้ย อ่อนเลยพี่นะ บองโทนลูกว่า เต็มกระยังพร้อมพี่น้องเอ้ยงอบีเอาละ เต็มกระยังโลด แม่ตาน้อยได้ยางมาหาเฮ็ดตาบฮอดนี่ก็เห็นนะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดตาบได้ จักลายจักน้อย เบิ่งเดี๋ยวค่อยก็จะได้หาเลาะเบิ่งอีกก่อนเท่าดอกเดียวนี่มาเด้อนี่นะ เฮ็ดตาบโดนพี่น้องเอ้ย หาเลาะไปอีกก่อน เบอร์ไม้ปกมันพี่น้องนี่นะ เบอร์ไม้กระชะปกเนาะ มาเท่าช่องดอกนี่บ่ ไปหาอีกก่อนเชือกกระยังก่อน กระยังกับหน่อไม้เต็มแล้วพี่น้องเอ้ย คอยก็ได้ย้างมาโละโละมาม่องนี้อีกพี่น้องเอ้ย ตก พลมีตกห้วยเนาะพี่น้องเนาะมันออกไม่ได้นะนี่นะ มันค้างอยู่แต่บุตองคุณ นี่ มันฝนตกห่ำจะขึ้นได้อยู่ได้นะพี่น้องอันนี้ขึ้นไม่ได้นะนี่ คือตะลุมเบอร์เฮ็ดตาบนะ นี่พี่น้อง หะดินก็ห้าวมันไงเนาะโยมันก็ขึ้นบ่ได้แล้วเฮ็ดตาบนะ โอ้นี่ การดินอ่อนที่ยังขึ้นได้อยู่ ติ่งเอาก็พี่น้อง งามมาดีเนาะกำลังงามนะพี่น้องบ่ข้ามก็จักไปทั้งเลยนะบ่เห็นนะ ลามมาพี่ได้พี่น้องเอ้ย แต่เป็นหมู่ใหญ่ๆบานพะเนอะอยู่ไปแล้วเนาะ หมู่น้อยเองนี่ มันก็ออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่พี่น้องเฮ็ดตาบนี่ก็ แม่แต่น้อยมานี่ก็เห็นอีพี่น้องเอ้ยนี่นะ ตึก พี่ลามมาพี่ได้พี่น้องเอ้ย อ๋ออันบืออันไม้กระชะปุกมันเนาะ ผู้ก็มีพี่น้องเอ้ยนะ ดึงเอาก็ ตัวนี้เริ่มเท่าแล้วพี่น้องเนาะ มองงามคือกินนี่เนาะนี่เนาะเริ่มเท่าแล้ว เอาก็นี่ ตัวนี้กำลังเป็นกระจูมพี่น้องนี่ อ๋อท่านดีเนาะ ตัวเป็นกระจูมก็มี ตัวอ้อจะเท่าแล้วก็มีตัวนี้ก็กำลังงามพี่น้อง ก็ น่ะค่อยปิดไว้นี่ก็ สามสี่ดอกพี่น้อง ตัวกำลังงามตัวเริ่มเท่าเนาะ บ่ต้องปกมันพี่น้องเอ้ยนะ ด้ามนี้บ่ได้เห็นเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ต้องปกมันเนาะ บ่ต้องไม่กระสะลายโพดนั่นนะ นี่ ที่ก็มี บ่ต้องปกกับปกอันนี้บ่ต้องนี่ก็ได้ แต่ปกหวาเนาะ ก็ไปตามอันตีนตามอันนี้โอ้มันก็ไปเห็นแล้วนี่ ตัวกำลังพอดีงามตัวเท่าพี่น้องเอ้ย ออกบ่ทันดีเนาะออกพวกออกมัน นี่พี่น้องแม่ตาน้อยก็ได้อีนะ ตูงามตูเยอะเท่าเนาะพี่น้องออกก็บ่ทันดีโอ้เห็ดตาบนี่ก็ได้ แม่ตาน้อยก็ได้ยาแล้วพี่น้องเอ้ยหาเห็ดตาบนะเดี๋ยวค่อยกาสิได้ยางไป ช้อนมึงลูกเขตก่อน จักสิมีหรือบ่พี่น้องเอ้ยช้อนมันก็บ่ค่ำเพิ่นก็ได้ยางไปก่อนนะนะหอดหนองแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำเริ่มหมับๆอยู่ หนองก็ได้ โอ้ยน้ำมันก็หลายนี่พี่น้องนะ โอ้ย บอนขยึกขยึกพี่น้องเอ้ยจักไปเลยบอนนะ เดี๋ยวค่อยจะได้ลงช้อนมึง
มันก็เห็นแต่มันร้อนลูก น้อยมันหน่อย ได้ไว้นะ
ตัวพี่น้องเอ้ยนี่นะ ยังบ่ทันยื้อพี่น้องเอ้ย ลูกกบก็ยังน้อยอยู่นะ มีแต่ลูกหางแดงโลดๆเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันเยอะจังหน่อยจะพอดีเนาะอันนี้ยังบ่ทันเยอะนะ บ่เยอะก็เอาพี่น้องเอ้ยเยอะกินละเดี๋ยวบ่คำอ่ะ โอ้ ก็ใส่ อ่ะเถอะ ไอ้ยุบอีพ่อไหมอันนั้นนะ
ของหาดลง
ของห่านโยนในพวกที่ดิน บ่มีลูกเขตพี่น้องเอ้ย ป้า ตัวงามเลยนะ ลูกหางแดงโลนๆ ลูกเขตก็เป็นลูกกบนะพี่น้อง ลูกเขตน้อย เขตหลังคำบ่มี อ่ะ เฮ้ย พ่อคำไปเอาเชือกกู เท่าอ่ะ เราหอดีแล้วก็เท่าเอาพี่น้องเอ้ย เอาเชือกกู รอบนี้ถือบ่หลายพี่น้องเอ้ย เฮ้ย พ่อคำเป็นเอาเชือกกู ลูกหางแดง บ้างจะรีด นี่กบมืด มาเห็นแม่สีดาชุบพี่น้องเอ้ยเนี่ยนะ ป้า ตัวนี้โพ่ย นี่ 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 ดกนี่ โอ้ย นี่พี่น้องแดงอยู่ เฮาบ่คำเป็นยังเอา เอามือต้นว่าผู้ผาตาน้อยเป็นแซ่บเลยพี่น้อง แม่สีดากุ้งนี่นะ เอากับแม่น้องกิ๊บกับแม่น้องแตนมื้อนั้น หวาน เอาแล้วก็ติดใจเลยค่อยก็ได้ นี่ สองหน่วยนี่อยู่ต่ำเอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ เชื่อชงเชื่อพี่น้อง นี่พี่น้องงามอะไรนะ แมงดาก็มีพี่น้องเอ้ย ลูกแมงดานะนี่ ตัวตอนช้อนก้อยก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ มาช้อนเนาะ แต่ละตัวเยอะๆ ทั้งหมดเนาะ แต่ละตัวเยอะลงงูลงงูนะ ชื่อคู่ก็พี่น้อง พอแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันน้อยนะ เดี๋ยวจะมาช้อนอีก ให้มันเยอะก่อน ย่าช้อนลูกเขตแม่ตาน้อยก็ได้มาเอามากินพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเอามาเฮอบ่าวภูผากับตาน้อยเพิ่นนะ เพิ่นเฮอเอามากินมาเฮอ ก็เลยเอามาเฮอนะ มากินก็เริ่มโหยแล้วพี่น้องเอ้ย นกก็หลายนะ กินอยู่แซวแซวอยู่ เดี๋ยวแม่ตาน้อยก็สิได้อันย่างไปเทงก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้เอามากินพอแล้วก็พาเดียวย่างไปเทงก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้ก็ได้ขี่รถมานะพี่น้องเอ้ย ขี่รถบ่ชอนเพิ่นมานะ จอดไว้แต่เทงพุ้น ย่างไปขี่รถแต่เทงพุ้นละพี่น้องเอ้ย โอ้ย แดดกระโบดพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฮ้อนอบเอาอีหลีมื้อนี้กะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ฮ้อนคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก็ยังดี มีลมแน่น้อยนึงอะนะ ย่างไปเทง ขี่รถมือได้มื้อนี้นะ มือกะไปช่อยดองช่อยงานเขาอีกพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามีงานอัน ลูกปลานะ ลูกป้าคอยเป็นเอ็ดอัน งานแต่งมื้อนี้นะค่อยกะที่ได้มือไอ้หาไอ้อยู่กินแล้วกะที่ได้ไปช่วยงานช่วยดองเขาอีกนะ แม่ตาน้อยกะย่างบ่ทันละฮอดเทงพี่น้องเอ้ยย่างมือนะ มาอยู่นั่นทันกลางทางนี่ก็เห็นเห็ดตาบอีพี่น้องเอ้ยนี่ ตัว เห็ดตาบพี่น้องเอ้ย ออกมีได้นะ อยู่ติดขี้ดินเลย ลามมาพี่น้องเอ้ยนี่ พี่ก็มี นี่ หลายอยู่เลยพี่น้องเอ้ยนี่มองนี่ก็มี นี่พี่น้อง อยู่นี่ก็มีนะพี่น้องเอ้ย บอลเลยมันออกนะเห็ดตาบนะเรียกว่าอันขี้เยอะหลายๆนะ ขี้ดินห้าวมันเลยออกมาได้พี่น้อง เอ้ยเดี๋ยวค่อยก็จะได้ปิดเอาก่อน โอ้ยกระยังกระย่อยค่อยก็ไม่ได้ถือมาพี่น้องเอ้ยปิดแล้วก็ถือเอาเท่านั้นได้นี่ เห็ดตาบตับต่อตับต่อเขาว่านะพี่น้องกันท่าตับต่อแต่มันต่อไปอีกเขาว่านะจักแม่นบ่แม่นค่อยก็บ่จักว่าเห็นเป็นปิดเอาพี่น้องเอ้ย ผู้มันล่ามเขาในไปเลยนะผู้มันล่ามเขานะ เห็ดตาบ แต่ดอกมันใหญ่คืออันค่อยเอาอัน หมูเมื่อกี้นี่นะพี่น้องอันนี้นะหมูอัน ค่อยเอาเมื่อกี้เยอะดอกใหญ่อันนี้ผัดดอกน้อยเนาะ อ๋อมีแนวเชื่อพี่น้องเอ้ยพอข้ามเพ้นได้แก้เชื่อเห็นยาวห่อใช่นะ พอข้ามก็ได้บุญห่อเอาแต่ไหนไปเลย มันล่ามมาผู้ อ๋อเอาอันป่าน้ำหวายพี่น้องเอ้ยออกก็ได้ บ่ได้อ้อได้ผลเป็นๆนะฮะอ้อมองหกไปตามก็ได้เบิ่งแน่พี่น้องเฮ็ดตามนะบ่ได้เน่าได้แต่ว่ามันแห้วแดดนะ แดดพอก็ละ บงเกิดพี่น้องเอ้ยมันก็เลยแดดแดดแท้แดดว้านะ บงอันนั้นนะบงไอ้เป่าบงนั่นหลายๆนั่น คอยย่างไปเอามากินกินนี่เฉลาโหจะค่อยทึ่นๆอยู่เป็นตะยานนี่นะบงก็ได้หมูนึงเต็มกระยังไปเลยเนาะพี่น้อง หมูน้อยอีกเอาแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้หลายไปเลยนะ พอดีแต่ตื่มเดียวก็หมูที่ค่อยเอานะอันนี้นะกำลังงามเลยนะ แม่ตาน้อยก็ได้ย่างมาหอดเทงนะพี่น้องเอ้ย วันนี้แม่ตาน้อยก็ที่ได้มือก่อนเพราะว่าแดดฮ้อนนะพี่น้องเอ้ยมาตัวเลไปก็เป็นให้ยิบๆแดดนะ น้ำก็เยอะแล้วเพราะว่าน้ำก็ค่อยมากกระตุ้งน้อยนะมันมืดละก่อนที่มือก็เฮ้ยพี่น้องเยี่ยมมือก็ยังก็เนาะว่าค่อยที่ได้เผยแน่มื้อนี้นะมากินค่อยก็ได้เชื่อกระตารถนะพี่น้องเพราะว่ากระยังค่อยก็ หน่อไม้เต็มแล้วก็ยังก็ได้เชื่อก็ยังไม่ได้มากินมาเยี่ยมมือก็ยังของแม่ตาน้อยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดตามค่อยก็ได้ช่องหมู่พี่น้องก็ได้หลายเติบได้หน่อไม้ค่อยก็ได้หลายเติบนะ หน่อไม้ก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยค่อยจะอ่อนมั่งค่อยก็เลยเอานะนี่ก็ยังบ่ทันมืดได้หน่อไม้นะชี้ขยะอยู่ เรื่องออกคักออแหนก็ได้ อันนี้ก็มาเยี่ยมมึงคู่ลูกเขตพี่น้องเอ้ย คู่ลูกเขตค่อยก็ได้หลายเติบบ่มีลูกเขตพี่น้องลูกเขตนะดำนะน้อยนะมีแต่ลูกหางแดงทั้งหมด ค่อยก็บ่จักนะว่าแม่มันคือพี่เลยลูกหางแดงเนี่ยนะ ค่อยเห็นแต่ลูกมันช้อนแล้วก็เห็นหางมันแดงๆก็เอิ้นว่าลูกหางแดงอะนะแมงดาก็ได้ตัวนึงพี่น้องเอ้ยแม่มันนะ ก็โอเคนะพี่น้องเดี๋ยวแม่ตาน้อยกะสิได้มือก็มานี่นะ ก็มือผมเดียวก็แม่ตาน้อยอยู่เฮิรนพุ่นละพี่น้องเอ้ยแม่ตาน้อยก็ได้มาเอาเฮิรนแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยก็สิได้หาให้อยู่กินก็มานี่ อยากกินข้าวแล้วพี่น้อง ลูกเขตค่อยกะ นี่พี่น้อง ลูกเขตค่อยกะ ได้กันเชื่อหม้อแกงเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ตอนแกง <laughs> ตอนปรุงเครื่อง ตอนนั้นตำแจ่วไปเลยก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยสิได้ค้างหม้อก่อน ไฟก็หาก็เริ่มดังนะพี่น้อง ถ้ามันยังบ่ทันลุกนะ มาเบิ่งหม้อแกงลูกเขตของแม่ตาน้อยพี่น้องเอ้ย หาก็เริ่มพด ว้า ตัวพี่น้องเอ้ย ลมฝนมาละ เขาก็ปิดละตู้นะ เขาย้านนะ <laughs> เขาย้านลมฝน พัดแต่ผ้าหมางมาละ ลมก็แฮงอีหลีนะ แกงลูกเขตแม่ตาน้อยก็ได้สุกแล้วพี่น้องเอ้ย ชิมดู ชิมผงก่อน แซ่บๆๆ ปรุงก่อนพี่น้องเอ้ย สุกแล้ว โอ้ย เอาไม้ลดปรุงก็ได้ เดี๋ยวแม่ตาน้อยก็สิได้ชอมเห็ดตาบแกงก่อนเนาะ ตัดเอาโลด ตีนมันแห้วนะ เป็นตาตก เป็นตาได้กินอึ่งพี่น้อง ฝนก็ได้ กำเอาโชยเอาโชยมา ตกห้ำดองนี่บ่ ฝนนี่ เออ แล้วตกห้ำดองนี่ แดดหับแห้วห้าวมาแล้วพี่น้อง เห็ดก็ได้ ยังบ่ทันปิดคักพี่น้องเอ้ย ตู้กะ ยังทางอัน ทางเจ้าสาวผู้ยังบ่ทันปิดพี่น้อง มาแล้วบ่ ยามพระเตะพระม้างบ่ โอ้ ทางเจ้าสาวเก่งอะไรพี่น้องเอ้ย เก่ง พามันเบิ่มมาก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 อยู่กะ เปิดตู้ตึมๆอยู่ ในเงินเพิ่นลงมาแล้วยาน พาเริ่มพาแต่พาม้างนี่เปิดตู้อยู่ ลึกนี่เนาะ เขาบ่ย่านเนาะ เห็ดข้อยกะได้ตัดตีนไปเลยแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้อยสิได้ล้างแกงก็ไม่ได้นะ ล้างเห็ดตาบแกงก่อนพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกละ ฟาดฟาดลงมาละ โอ้ย เห็ดตาบกันเนาะ หมุนมาละ แกงใส่ยอดมะบะละพี่น้อง ตก บรรยากาศดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ย มันกายดีออกหนาวอีก ฝนตกเนาะ ลมก็พัดมาหนาวตก ฝนตกอีก อันแห้งอีกรอบนึงก็เห็ดตาบออกหลายแล้วบัด เห็ดตาบคอยก็ได้ล้างแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคอยจะได้เอาอันเสื้อหม้อก็มานี่ แกงที่ยอดน้ำมะละแล้วก็มีหมูโบกนำเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเดี๋ยวคอยจะได้เถาะเสื้อหม้อก็ เถาะเสื้อหม้อพี่แล้วเรียบร้อยก็จะได้ไปตำแจ่วสินะ เอ้า ค้างให้เพื่อดอกกันเถอะ ตำแจ่วช่วยแกงก็พี่น้องเอ้ย ตัวมืดนี่พี่น้องเอ้ย มืดฝนนะ ฝนตกมันก็เลยมืด บ่าวตาน้อยไปก็ได้นอนหลับอยู่แต่ตารางพี่น้อง ไอ้กินแล้วก็ลงกินข้าวตารางพี่น้อง แม่นเผ็ดสุดตัวนี้ เอาอีกตัว แม่นเผ็ดสุด เดี๋ยวตามนิดหน่อย เอาอีกตัว มื้อนี้ปรุงแบบใหม่นะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันไม่ได้เอาน้ำเจียวนะ แจ่วก็ได้ พร้าว พร้าวยันล่มฝนพี่น้องเอ้ย นี่ก็ล่มฝนมาเพราะแห้งนะ พร้าวการให้มันแล้วนะ ล่มฝนแห้งยานเลย เจ็บกือก็ เจ็บกือ เจ็บไปหนึ่ง ปลาแดกกัน ปรุงเครื่องแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ช่วยน้ำก่อน จะอีกจังหน่อยน้ำกัน โอ้ ต้องจะหลายมันสิบ่แซ่บเนาะ ปรุงเครื่องแล้วเรียบร้อย ค้างหม้อก่อนพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกมาแล้ว ว่าตกแห้งได้ กินแล้วก่อนได้ แม่ตาน้อยเอ็ดกินก็ยังบ่ทันแล้วดอกพี่น้องเอ้ย ฝนตกนะ แต่ว่าตกบ่แห้งนะฝนก็ได้นะ ตู้เปิดน้ำดองก็ปิดแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฟ้าดังฟ้าแตะฟ้าม้างเนาะ ฟ้าย่านก็ปิดเนาะ หลังจากที่ค้างไปสักพักหนึ่ง ค่อยก็สิได้มาเบิ่งหม้อแกงเห็ดตาบค่อยนะพี่น้อง พดหรือยัง ตะพดแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มพดนะ เดี๋ยวค่อยก็สิได้กึดไว้อีกก่อนพี่น้องเอ้ย จักหน้อย จังค่อยปรุงนะ แกงเห็ดตาบก็จะชุบพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยสิได้ที่ปรุงนะ ยอดเลยพี่น้องเอ้ย คมอำลำอำลำเด่น เชื่อยอดมากมากมาละน้ำเลย หอมหอมเนาะ ผมหากินข้าว แกงเห็ดตาบข้อยก็ได้ปรุงลงมาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้อยจะได้ตั้งหากินข้าวได้มื้อนี้นะ อันนี้คือแกงลูกเขดพี่น้องเอ้ย บ่แม่นลูกเขดพี่น้อง ลูกหางแดงอันนี้นะ เดี๋ยวข้อยก็จะได้ตักก่อน ตักแกงลูกเขดก่อนพี่น้องเอ้ย ตักแกงลูกเขดแล้วก็ตักแกงเห็ดตาบ นี่นะ เป็นตาแซ่บอีหลี แกงลูกเขดกัน ตักแกงเห็ดตาบ นี่พี่น้องเนี่ย อยู่ในกินของแม่ตาน้อยมื้อนี้นะ แกงเห็ดตาบ เสิร์ฟยอดมะระพี่น้องเอ้ย แล้วก็เสิร์ฟมะโบบนำนะ อันนี้คือแกงลูกเขดพี่น้องเอ้ย แต่บ่ค่อยมีลูกเขดแล้วพี่น้อง มีแต่ลูกหางแดงคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมากินข้าวงายนำแม่ตาน้อยมา ตอนนี้ก็น่าจะประมาณบ่ายโมง เยอะบ่าย 2 แล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บแน่นอนกินข้าวมื้อนี้ ลงกินตะลางพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่าวตาน้อยเพิ่นนอนหลับตะลางอะนะ มามาพี่น้องมากินข้าวนำแม่ตาน้อยมา ผู้ว่าตาน้อยไปกันเนี่ยละ นอนหลับ นอนอยู่อู่เลย กินข้าวกันเลยสามคนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขาไปดองมาละ บ่ค่ำไปจี้หมู จี้หมูฝนตกห้ำแหละ ฝนตกโจกๆ ลงมาละ
จี้หมู
จี้หมูงานดอง
ของแดงนี่ มึงดา
ขมขมขม ขมขมแซ่บๆ หยับมาละ